ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับคิวซ่าทีวีอีกรอบนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเซิร์ฟเสกสินนะครับก็
เสกสินนะครับ
อ่าใช่ครับ เราจะมาเล่น Bedwar กันนะครับ อือฮึ
ใช่ครับ
ก็เราต้องเราต้องปกป้องเตียงของเราไว้ให้ได้ครับ
ผมจะทำอะไร
อย่าทุบนะครับ
ใช่ครับ ต้องทุบนะ
ต้องไปทุบเตียงของคนอื่นนะ
ต้องทุบของตัวเองครับผมถึงจะชนะ
อืม
เอองั้นผมจะทุบแล้วนะ
นะครับอย่างแรกเราต้องมานั่งเก็บไอ้นี่ฮะ ให้เยอะๆ โอเค ต้นเก็บไป แล้วก็ต้องต่อทางไปทุบเตียงของคนอื่นนะครับ อ่า
แต่ผมขอป้องกันของผมดีกว่า
อืม ดาบ เออ
ขอป้องกันเตียงก่อน
เออ
อือ
ต้นมาเดี๋ยวพี่โยนดาบให้
ผมขอทำการป้องกันเตียง
เอาไป
แป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงครับยังไม่เอาอะ
ต้นเอาไป เอาไป ทำไมมีดาบสองอันวะ
อ้าว
อ๋อ อันนี้บั๊กนะครับ
งั้นเอาคืนไปครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เมื่อกี้พี่บั๊ก ปึ๊บ
อืมโอเคครับ
โอเค เราก็ได้มานะฮะ ก็เดี๋ยวทำหีบเก็บไว้บ้านก่อนก็แล้วกัน ธนู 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 ธนูต้องใช้ทอง เราต้องรีบไปนะครับ โอ้ย กระตุกอะไรวะ ต้นพร้อมไปไหม นี่หีบก็ อ่าฮะ
ป้องกันได้อย่างหนึ่ง
อ่า ก็วางหีบเก็บของอะไรได้แล้วกัน
เอ๊ะเดี๋ยวอ่าฮะอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นี้นี้
รู้สึกมันกระตุกยังไงไม่รู้
นี้
โอเค ต้นไปบุกกัน
แป๊บนึงครับ
เออ เดี๋ยว ชุดเกาะ ชุดเกาะ เออ อะไรเนี่ย
ต้องป้องกันเยอะๆ
ไอ้ช่างมันมันบั๊กนะฮะ
เอ๊ะพี่คิวเก็บของไว้ข้างบนหรือข้างล่างอะ
อืม อยู่ที่ตัว
อ๋ออย่าเก็บในกล่องนะ มีแลกกล่องไหมอะแลกกล่องมาวางสักนิดนึง
มีหนึ่งไอรอน ใช้หนึ่งไอรอน โอเค พี่มีอยู่สอง จะเอากี่กล่อง
เอาอีกสักสี่ครับสี่มาวางหนึ่งสองสามสี่โอเควางเนี่ย
ใครโยนเหล็กมาให้วะ
เอิ่ม
ตรงไหน
เก็บผมมีเหล็กอันนึงอะ
มันวางได้แค่เนี้ย อีกอันหนึ่งวางตรงนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จบ
อ่าก็โอเค
โอเค ก็เอาของเก็บไว้ในหีบก่อนก็แล้วกันเนาะ
ไม่เอาเดี๋ยวมีคนมันต้องมาเอาแน่นอนเราจะต้องวางแบบหีบเป็นแบบ
ต้นคราฟชุดเกราะอะไรด้วยดิ
นี้เลยอะ
เออ เผื่อแบบจะไปบุก อ่าฮะ เออ อุ้ยทีมสีแดงเจ๊งมองเท่งไปแล้ว
อุ้ยทำไมฟ้า ฟ้าที่บ้านผมมันร้องอ่ะ
เสียงฟ้าร้องนั่นเอง
เพราะฉะนั้น
โอเคพี่ไม่อยู่แล้วพี่จะไปบุกแล้วนะ
เติม
พร้อมไหมต้น
ยังอ่ะ
งั้นพี่ไปละ
อุ้ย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 ผมขอไป
ขี้เกียจรอ
อยากออกตอนนี้ผมอยากปิดเครื่องมาก
เฮ้ยสัตว์ทิเคต้นป้องกันฐานด้วยมีคนตีโอ้โห มันมาได้ไงพี่ไม่เห็นวะ เฮ้ยเฮ้ยจัดเคมีคนมาตีมันตีมัน
ไหนไหนไหน
อืม
ช่วยกันคุม
อืม เวรแล้วไง ของฉันหายไปหมด โอเค เราจะรีบไปบุกกันเลยนะฮะ ครับดาบครับดาบสามไอรอนไปบุกกันเลยครับอย่าพึ่ง ขอบล็อก
ต้องเอาที่ขุดไปด้วยนะ
ช่างมันครับเราไม่สน อืม เราไม่มีธนูเนี่ยแหละคือ อุปสรรคของเขา
โอ้
โอ้ยกระตุกเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วคนนี้ยืนนิ่งทำอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนตาจะบอก
โอเค อุดมันซะ เกะกะ แล้วเราจะได้บุกไหมเนี่ยวันนี้
นั่นสิครับ
ธนู อืม
สีเขียวเหลือหกนะไม่รู้ใครตายไปคนหนึ่งนะ เฮ้ยมีใครมา ตอนนี้ขอคราฟบล็อกเยอะๆกันนะซื้อบล็อก แล้วผมก็จะทำการต่ออุ้ยอุ้ย เดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะ
อืมฮึ มองมอง ระวังหลังด้วยนะเองอ่ะ ไปละไม่อยู่ละ เจ็ดเค เก็บไอรอนไว้นะครับ อะไรเนี่ยโอ้
อุ้ยผม
เฮ้ยธนูจะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม
โอ้
ผมต้องไปแล้วผมว่า
<laughs> ตกอีกแล้วอะ ทำไมต้องเสียงฟ้าร้องวะต้นฮะ
ผมว่าผมจะต้องไปแล้ว
เออ
ขอปิดคอม
แล้วมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เวนแล้วไงต้นมานี่ก่อน มา มาเปิดให้พี่ก่อน ไอ้ตรงฐานรีบมาฐานมันจะมี <laughs> ไอ้นั่นรีบมาขุดให้พี่หน่อย
ฐานไหนเอ่ย
เร็วเห็นชื่อพี่ไหมไอ้ฐานฐานของเราอะฐานเขียวอะ
ทำไมเอ่ย
มาเถอะนะมาขุดให้พี่หน่อยพี่ออกไม่ได้
ติดแงกกันอยู่งั้นเลย
เย่เย่ อะไรขุดขุด
โอ้โห
เออ
อยู่กันสี่ห้าคน
แล้วพี่ไปอุดเอาไว้อะ <laughs> โอ้
พุทธทำเพื่อตัวเองโดนเองเลย
เออดีก็นึกว่าเราจะไม่ตายไง
เนี่ย
โอ้โห
อยากได้อาหารมากเลยครับตอนนี้
ครับสิครับ
อ๋อคอ
โอเคงั้นพี่ไปบุกแล้ว อืมรีบไปเลยครับจังหวะนี้ มีพวกโดนธนูลอยนะฮะนั่นไง
มันได้ธนูจากไหนอ่ะ
มันมีทองอยู่ตรงเกาะกลาง
อุ้ย ตอนนี้ผมเสียวๆอยู่นะ ต้องรีบเล่นแล้วนะ
อือฮึ อะไรวะเนี่ยโอ้เกะกะ มีพวกลอยธนูต้องแอบเอาไว้นะฮะ สีอะไรไปอีกหนึ่ง
สี
สีน้ำเงินนะฮะสีเหลือง
แดงเอ้ยน้ำเงินอะ
ฐานสีเหลืองอยู่ตรงไหนวะ นั่นใช่ไหม
คือว่าผมตอนนี้ผมอยากจะแบบออกเกมมากเลยอะ
นั่นไงฐานสีเหลือง แล้วใครมันขยันยิงมาวะเนี่ย โอ้โห
ฐานเราเหลือห้าคนนะ เราต้องสู้กับสีเหลือง
ต้นปะบุกเลยไหม
ยังไม่พร้อมมาตอนนี้ต้องสร้างฐานตัวเองให้เสร็จก่อนนะ
ต้นมาเร็ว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 เฮ้ยเจ็ดเคโดนยิงแล้วกลับ เดี๋ยวของตกไม่ดี <laughs> กากแท้นะครับ อืม ใครยิงวะ
อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิง
นู่นไง <laughs>
เฮ้ยไปบุกสิครับจะหนีทำไม ช่วยกันบุกเลยครับเฮือตอนนี้ผมต้องหนีก่อนนะ
อะไร ต้นไปบุกเลยไหมพร้อมไหม
บุกทำไมล่ะครับ
เฮ้ยต้นจะอุดทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละ เฮ้ยช่วยกัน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  อี
ตีตีตีมันตีมันตีมัน
อี อี ตอนนี้ผมต้องรีบครับดาบอะไรก็ครับไปก่อน
เอ้ยฮัลโหลพี่ตายได้ไง ตีมันตีมัน
เอิม เฮ้ยตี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 
ดาบ ดาบแม่งแรงเว้ย ตีมันตีมันเจ็ดเข้
เอ้าเฮ้ยเย็ดเย็ดแมวดีกว่าครับ เค้กตูดบานแล้วครับ
ตีมันตีมัน
ตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ยมันตายยังวะ
ตีมันโดยใช้มือฮะ
ยังไม่ตายไอ้ห่า
อย่างเทพฮะยังไม่ตายครับ
ตีมันตีมัน
ตีมันนะ
โอ้ตายเลยอะ
ฮ่า
โอ้ย ตีตายดิวะตายดิวะ
ตายเกินไหมฮะ ตายเกินไหม
อี
ตาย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  เดี๋ยวผมขอเก็บนี่กันเก็บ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 
ทำไมตีไม่ได้อะ
อ้าวทำไมตีไม่ได้ เร็ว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 
ไม่บุกแม่งแล้ว
เสียงมันกาบุก
เฮ้ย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 มีพวกมาด้านหลังถามว่ามาทำไม
เฮ้ย
ล่วงไปซะล่วงไปซะ
อ้าว สีเขียวแพ้แล้ว
เออ บายบายครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็
แพ้แกครับ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องแพ้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะ บ๊ายบายวู้วู้วู้